เห็นไอเด็กคนนั้นไหม จัดการ
ไปไทดัสเธอจะต้องไปขังคุก
ปล่อยเราออกไปนะ สวัสดีค่ะ
วันเนี้ยหมวดแจ็คกี้รายงานค่ะ
โอเคครับ
วันเนี้ยเราอะจะมาทำการจับผู้ร้ายที่ตระเวนอยู่ทั่วเมืองมาขังคุก
ใช่
แล้วเราอะไปลาดตระเวนกัน
โอเคไป กดติดตามชิคChickypie ตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะ
หยุดนะ
นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจหยุดนะอย่าขยับ
อย่าขยับเด็ดขาด
ใช่อย่าขยับ
ไป เราจะขอทำการตรวจค้น
นี่จะล้อเล่นกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้นะ
สู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องโดนจับสถานเดียวนะ
ใช่
บึ้มบึ้มบึ้ม
เข้าไปจับกุมผู้ต้องหาแล้ว
ไปค่ะ
คุณถูกจับกุมข้อหาป้อนกับข้าวให้เด็กป้อนกับข้าวให้เด็ก
ใช่
ใช่
ไป
อย่าดิ้นนะอย่าดิ้นนะ
อย่าดิ้นนะ ท่านสารวัตรคะเราอ่ะจะต้องทำการเปลี่ยนชุดให้นักโทษก่อนนะคะ นี่ หยุดดิ้นได้แล้ว
ฉันทำผิดอะไรเนี่ยถึงจับฉันมาเนี่ย
อ้าวก็ป้อนนมเลอะอ่ะมันก็มีความผิดแล้วป้านี่ชุด
ไม่
ถ้าไม่ยอมนะฉัน
ต้องเปลี่ยนชุดจะต้องเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดก่อนไปเปลี่ยนชุดไปไป
ไป ไปเลย
ไป
เธอมีความผิดนะ สารวัตรครับไม่ใช่บทเล่นเวลาจริงนะคะจับผู้ต้องหาเนี่ย
โอเค ใช่
ขังคุกเธอ
หนึ่งพันปี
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 ใช่
นี่เข้าไปเลยโอ๊ยตายแล้วเฮ้ย คุกเราอะไม่มีประตู
ลืมทำประตู
ไม่ไหนไปไหนนี่นี่เลยค่ะสารวัตร มาเข้าไป
เข้าไป
มา
ปล่อยนะ
หุบปาก
ปล่อย
หุบปากอ่ะมาหนึ่งสองสาม หยุดนะนี่ฉันสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำลองเต้นสิแอค challenge เมื่อกี้
เต้นเต้น
ปล่อยไปเถอะปล่อยหนูผิดอะไรอ่ะปล่อยหนู
อย่าขึ้นนะอย่าขึ้นนะ อย่าขึ้นนะอย่าขึ้นนะนี่เธอเป็นเด็กด้วยกันอ่ะฉันอ่ะไม่พอใจอย่างยิ่งที่เด็กอ่ะป้อนนมเด็ก
ผิดตรงไหนก็แค่ป้อนนมเอง
ไม่รู้แหละฉันจะขังเธอไว้ตรงนี้จนกว่าเธอจะสงบสติแล้วก็อารมณ์ของเธอโอเคหมวดฝากไปด้วย
ได้ค่ะสารวัตร ใช่ yes sir เธอเต้นสิฉันชอบจังเลย
โอเค
ไป
แล้วจะปล่อยฉันออกไป
ฉันไม่ไปหรอกแค่นี้แหละ อยู่นิ่งๆของเธอไปฉันไปละ
ไทดัสช่วยด้วย ฉันไม่ผิดอะไรซะหน่อยทำไมจะต้องเอาฉันมาขังด้วย หมวดแจ็คกี้กับสารวัตร Chickypie เป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ยเอาเรามาขังแบบนี้ได้ยังไงอะ ไทดัส
ไปเลยไปเลย
ไปเลยค่ะสารวัตร
เราอ่ะจะต้องตะเวนตามหมู่บ้าน
ใช่ สารวัตรคะเราจะมีผู้ร้ายก่อจลาจลกันอีกไหมคะเนี่ย
อุ้ยไม่รู้อ่ะแต่เราอ่ะจะต้องจับให้ได้ทั้งหมู่บ้านเลย
ใช่ค่ะเราจะต้องได้รางวัลผู้นำจับ
ผู้มีพระ
<laughs> มาผู้ร้ายจะต้องเสร็จแล้วแน่
เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
ไม่มีเหตุร้ายอะไรเลยค่ะสารวัตร สารวัตรคะนั่นมันเด็กดีคะ
เฮ้ย
เฮ้ย
กำลังเล่นสกูตเตอร์
ใช่มันเดี๋ยวนี้
มันเล่นสกูตเตอร์แบบนี้ได้ไงอ่ะ
มันผิดกฎหมายนะคะสารวัตรงั้นล่ะเราไปจับกันเลยค่ะ เฮ้ยสารวัตร
เฮ้ยตำรวจเฮ้ยตำรวจ
สารวัตร
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย เฮ้ยมันหายไปไหนแล้วคะสารวัตร
มันไปไหนแล้ววะ นั่นน่ะสิ
มันเด็กเนี่ยมันไวจริงๆเลย
นี่หมวด
เราอะ เฮ้ยพลาดอีกแล้ว
จะจับไอติมก็ไม่ได้
เฮ้ย
เขาทำมาหากิน
งั้นเรากลับกันดีกว่าค่ะ
จับเราไม่ได้หรอก
เชิญค่ะสารวัตร
เราอ่ะจะต้องจับตัวผู้ต้องหาเพิ่มไม่งั้นอ่ะ
มันไม่มีใครเลยนะสิคะเมื่อกี้มันก็หนีไปได้
ใช่
เจ็บใจ
มันหนีไปตรงไหนอ่ะเจ็บใจเจ็บใจเฮ้ย เฮ้ยหมวด
อะไรคะสารวัตร
หมวดเห็น ไอเด็กคนนั้นไหม
แต่เป็นลูกสารวัตรไม่ใช่เหรอคะ
ไม่เป็นไรลูกก็ลูกของมา เพื่อที่เราอ่ะจะได้เลื่อนขั้น แล้วก็เงินเดือนจะได้สูงสุด
โอเคค่ะ
จัดการ
ไป ไทดัส เธอจะต้องไปขังคุก
นี่เด็กชายไทดัสเธอข้อหาเธอจะต้องไปอยู่ในคุก
ไป ใช่
เพราะว่าเธอเล่นไดโนเสาร์เธออายุจะสองขวบแล้วใส่แพมเพิร์สอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยหนีไปไหนห้ามขัดขืน
จับมันให้ได้นะหมวดมันขัดขืนอ่ะจับเป็น
หมวดคะสารวัตรคะ ไปค่ะ ไป ไปนี่แม่เขาช่วยไม่ได้หรอก
โอเคผู้ต้องขังฉันใจดีหรอกนะที่คิดว่าเธอเป็นเด็กอะไดโนเสาร์ แล้วก็เนี่ยผ้าห่ม สุดโปรดอะ นั่งลง
นั่งลงอยู่นี้
นั่งลงโอเคแล้วอีกห้านาทีจะเป็น
เป็นเวลาอาหาร
เวลา อาหาร
เดี๋ยวฉันอะ
กลางวัน
ไปเตรียมก่อน
ไทดัสเมื่อไหร่เราจะได้ออกกันเนี่ยพี่ไม่อยากอยู่ที่นี่ไปจนตายหรอกนะจะทำไงดีอ่ะ เราอย่าเพิ่งออกไปตอนนี้เลยเดี๋ยวถ้าผู้คุมมาเห็นน่ะจะแย่เอานะ
นี่ ตั้ม
ไทดัสเดี๋ยวผู้คุมจะจับได้นะเข้ามาก่อนมา มาเราอย่าให้เขารู้ นะตรงนี้พี่เหยียบแล้วมันไม่ได้ไงไทดัส
เนี่ย
แบบนี้เหรอแบบนี้เหรอ เห็นไหมไม่ได้ไทดัส เฮ้ยทำไงดีเนี่ยเดี๋ยวต้องโดนจับมาอีกรอบแน่เลยไทดัสเนี่ย
One hour later.
อยู่ด้วยกันไปนั่นแหละสองคนน่ะ
นี่ ในเมื่อติดคุกของแม่ไปอุ๊ยไม่ใช่สิดิฉันอะสารวัตรงั้นอะก็อยู่ในคุกสองคนนี่แหละ
อะไรนะไทดัส
ห้ามคิดที่จะตุกติกกับฉันล่ะเวลาฉันถามอะไรต้องตอบ
ใช่ไม่อย่างนั้นน่ะพวกแกจะได้ติดอยู่ในนี้พันปี นี่อย่ามายิงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
ใช่มันเอาไดโนเสาร์ยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจ มันกล้าดียังไงอ่ะนี่ฉันไม่ปล่อยเธอหรอกไทดัสในเมื่อเธอเป็นลูกฉันแต่หัวเธอมันทอง
ปล่อยปล่อยปล่อยเราออกไปนะ โอ้ ออกยังไงดีไทดัสได้หรือเปล่าไทดัสตรงนี้ได้ไหมไทดัสเดี๋ยวพี่จะปีนะ ไทดัส ดูเหมือนว่าปีนออกก็ยังไม่ได้นะหรือว่าดาวดาวได้ไหม โอ้ยดาวก็ปี ปีโอ้ ไม่ได้ อัพเหรอ อัพก็ไม่ได้นะ เออไม่ได้ อัพไม่ได้ ไทดัสเราขึ้นได้ไหมเราสูงกว่านี้อีกหรือเปล่าหรือว่าตรงนี้ได้ไหมเหยียบเขาพี่ได้เลยนะถ้าจะขึ้นอ่ะเราจะต้องรอดนะข้างบนนะมีช่องว่างนะเนี่ยเราจะต้องขึ้นไปข้างบนแล้วล่ะอัพไหมอัพไหม หรือว่าทางไหนดีอ่ะ ไทดัสช่วยหน่อย อามีอามีเอออ๋อไม่ได้ไม่ได้ ไทดัสคงต้องรอดคนเดียวแล้วล่ะ อ่ะ โอเค ไทดัส ไปทางไหนดี ไทดัสตรงไหนดีอะช่องไหน
Five minutes later.
อาหารนักโทษเหรอ เอาไปแค่นี้แหละ ข้าวแดงแกงร้อนของนักโทษทั้งสองคน ใครจะกินได้เนี่ยอี อาหารนั้น กินดีมาก เดินเดิน
เอาเธอตื่นอ่ะ
อ่ะ ข้าวกลางข้าวกลางวันอ่ะ
ข้าวไปเลย ขัดฉากนักโทษคนนี้นี่ไม่ยอมขัดฉาก
จะกินได้เหรอผู้คุมอะไรก็ไม่รู้เม็ดถั่วเนี่ยเหมือนอาหารหมาเลยเนี่ย
จะกินหรือไม่กินถ้าไม่กินอ่ะ
ใช่ ฉันจะยึด
ใช่
กินกินเข้าไปมีเวลาอยู่ห้านาที
ก็คงต้องกินแหละไทดัสมีอะไรก็กินกินไปก่อนเนาะ มามา มา เห็นไหมไทดัสก็ไม่ชอบอ่ะสงสัยจะกินไม่ได้ แต่อันนี้น่าจะกินได้อยู่เนาะ อ่ะ อืม อืมอันนี้โอเคกว่า อดทนกินไปก่อนละกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยหาทางกันใหม่ เราคงจะไม่รอดออกไปแล้วล่ะ จะไม่มีใครมาช่วยเราแล้วจริงๆใช่ไหม
นี่นักโทษกินข้าวเสร็จหรือยังทำไมกินไม่หมด
มันกินได้แค่อย่างเดียวเองค่ะผู้คุมอันนั้นอะไรก็ไม่รู้ขนาดไทดัสยังไม่ชอบกินเลยอ่ะ
นี่ อยู่ในคุกอ่ะยังจะเรื่องมากอีก หมวดแจ็คกี้เก็บอาหาร
รับทราบค่ะสารวัตรชิคกี้พาย กินอะไรเนี่ยทำไมเหลือตั้งเยอะตั้งแยะเลยล่ะฮะ ส่งจานมาสิจะล้างเองหรือไง พวกเธอนี่นะกินเนี่ยไม่รู้จักคุณค่าของของ ไอ จะกินต่อเหรอฮะโอ้ยโอเคอนุโลมให้นะโอ้ย โอ้ย เสียเวลาจริงเลยพวกนี้
ไทดัส นั่นมันอะไรอ่ะ นี่มันโทรศัพท์ผู้คุมนี่เรารอดแล้วไทดัส
มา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  ฮะ ฮะ ฮะ
มีใครเห็นโทรศัพท์หมวดแจ็คกี้หรือเปล่า
นั่นน่ะสิโทรศัพท์ฉันหาย ไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
นี่ เขาคงไม่เอามาเล่นหรอกมั้งเธอไปเอาตกที่ไหนหรือเปล่าหมวด
แต่ครั้งสุดท้ายที่จำได้ก็เอาทำมาเก็บจานข้าวพวกนี้นะคะ
คงไม่มีอะไรหรอกมั้งสงสัยเธอจะเล่น ติ๊กต็อก เยอะไปอ่ะมันคงตกที่อื่นไปดูในห้องน้ำสิ
โอ๊ย ได้ค่ะ
เฮ้ย เบื่อจริงๆเลยหมวดแจ็คกี้เนี่ย ติ๊กต็อก อู้อู้อู้อยู่นั่นแหละ
ไปละ
โทรหาเบนดีกว่า
เอ้าพี่โบโทรมาฮัลโหลพี่โบ
อ่ะเบน
มีอะไรให้เบนช่วยอ่ะ
ตอนเนี้ยพี่อะกับไทดัสอะโดนจับอยู่ด้วยกันในคุกอะ
อะไรนะโบกับไทดัสถูกขัง โอเคเดี๋ยวเบนไปช่วยแค่นี้นะ อุ๊ยอุ๊ยตายแล้วไทดัสถูกขังกับพี่โบ เบนต้องรีบไปแล้วแหละต้องเป็นฝีมือหมวดแจ็คกี้แน่ๆเลยกับสารวัตร Chickypie ไปไปไป
ไทดัสรอก่อนนะอีกไม่นาน
มามามา
เดี๋ยวเบนจะมาช่วยแหละ
มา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  อ้าวพี่โบไทดัสเบนมาช่วยแล้ว เรามาแล้วพวกเธอ
เบน เบนรีบช่วยพวกเราออกไปสิพวกเราอยากออกจากที่นี่จะตายอยู่แล้วอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเบนไปเอากุญแจก่อนนะ
รีบๆหน่อยนะรีบๆหน่อยไทดัสเราจะรอดแล้วนะ
A few minutes later.
พี่โบ เบนไม่เห็นกุญแจอ่ะเบนว่าอันเนี้ยน่าจะตัดเหล็กได้
งั้นก็เร็วๆเร็วๆลองตัดดู ได้ไหมอะเบน
ได้แล้ว
เร็วๆหน่อยเดี๋ยวผู้คุมก็มาหรอก
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันพยายามอย่างที่ไง
เป็นยังไงบ้าง
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ได้แล้ว
ไทดัสเร็วเราจะต้องรีบออกไปแล้ว ไทดัสประตูเปิดแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่งไปเร็ววิ่งไปเร็ว ไป ไปเร็วสิเร็วสิ
มันไม่มีนี่คะสารวัตร
ฉันจะไป
โอ๊ย
ดัก
หา พ่อมันหายไปหมดเลยอะคะ
เหมือนมันแหกคุกมันแหกคุกมันจะต้องมีคนมาช่วยฉันอะว่ามันยังไปไม่ไกลหรอกเราอะรีบตาม
ไปค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันไปทางไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เฮ้ยไปไงหน้าล่อหน้าล่อตาไป
จะแค่นั้นเหรอ ช่วยช่วยหมดที่หรือว่าไปจับผู้ร้าย ทำไงดีอะ
สารวัตรไม่ต้องห่วงหนูไปจับ ผู้ร้ายก่อน ไปจับ ผู้ร้ายก่อน